เสียงธรรม ยามอรุณ วันศุกร์ที่ 18 เดือน กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เช้านี้ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหทัยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาเติมองค์ความรู้ให้กับจิต แท้จริงจิต เป็นธาตุรู้ แต่ยังไม่รู้ ตนเอง จิตเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหลาย เป็นธาตุ กำเนิดก่อเกิดสรรพสิ่ง ความจริงนี้ ยังไม่รู้แจ้ง ในธรรมธาตุตน จิตจึงดิ้นรนค้นหาแสวงหาความจริงอยู่ ร่ำไป ตราบใดที่ไม่รู้แจ้งในธรรมธาตุตน ก็คือไม่รู้แจ้งตน ก็จะดิ้นรนค้นหาแสวงหาความจริง อยู่ร่ำไป การ หลง ไปยึดถือครอง ในนามธาตุรูปธาตุว่านั่นของเรา เราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราจึงมีขึ้นมา ทุกวัฏฏะการเกิด จึงเป็นไปพร้อม ความจริง แค่ทวนกระแสกลับมาตื่นรู้ อยู่ภายใน เมื่อรู้แจ้ง ความจริงเต็มหัวใจ โดยการรู้แจ้งจิต การที่จิตรู้แจ้งจิต ก็จะพ้นวิกฤตการเวียนว่าย ในวัฏทุกข์ได้ทันทีเป็นการปิดวัฏฏะ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัย การทวนกระแสกลับคืนสู่ภายในนั้นคือมรรควิธี ที่ลัดสั้นตัดตรง ไม่ต้อง ยุ่งยากไม่ต้องลำบาก เป็นการชี้ชัดลัดสั้นตัดตรงลงที่จิต จิตเห็นจิตได้อย่างแจ่มแจ้งนั่นคือมรรคผลก็คือนิโรธ แต่ก่อน จิตส่งนอก ก็คือนอกไปจากจิต คือไปเรียนรู้นอกจากจิตไม่เคยหันกลับมาเรียนรู้จิตเอง เมื่อมีนักปราชญ์ คือพระพุทธเจ้ามาชี้บอก ให้เราทั้งหลาย ได้ทวนกระแสกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตน ก็พบความจริงเต็มหัวใจ เห็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ และธาตุที่กระเพื่อมไหว เกิดได้ดับได้ตามเหตุปัจจัย ซึ่งก็กระเพื่อมไหวบนความ ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ก็คือจิต นั่นเอง จิตจึงเป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรม จิตจึงเป็นธาตุต้นกำเนิดก่อเกิดสรรพสิ่งดังที่กล่าว เห็นความจริงเต็มหัวใจ ก็คือเห็นทั้งจิตและจิตตสังขาร ก็คืออาการของจิต ที่มีความกระเพื่อมไหวนั้น ก็รู้แจ้ง เต็มหัวใจทั้งหมดทั้งสิ้น จึงเป็นการ จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยได้ ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดพร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาล สำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะตกอยู่ณมิติใดอนุใด ปรมาณูใดถูกกดทับด้วยพลังมนต์ดำคาถาอาคมใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใด ด้วยสัจจะใดด้วยความรู้ใด จงมารายหาสิ้นไปเถิด จงแจ้งประจักษ์จิต ก็คือจิตรู้แจ้งจิต ได้ โดย ความเป็นจริง เมื่อรู้แจ้งจิตได้เต็มหัวใจก็จบสิ้นการศึกษาหมดสิ้นสงสัยพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดและจงตั้งสัจจะ เป็นจิตพุทธะ ทำหน้าที่ช่วยพระพุทธเจ้าพระอาจารย์และพี่น้อง ผู้ตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะทั้งหมด เพื่อรื้อสัตว์โคนสัตว์ให้หมดไม่เหลือแม้แต่ จิตดวงเดียว ไม่มีคำว่าทำไม่ได้สัจจะนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแม้กายนี้จะแตกสลาย จนกว่าดวงจิตดวงสุดท้ายพ้นจากวัฏฏะเป็นการทำหน้าที่อันงดงามครั้งสุดท้ายไปด้วยกันทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ด้วย เทอญ